ที่หอประชุมอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการจัดพิธีมอบเสื้อสัญลักษณ์และบรรยายหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีนางอรบัญญาหุ่นทองประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานต่อนายธนพัฒน์ธรรมศรีหาปลัดอำเภอบึงสามพันประธานในพิธีมอบเสื้อสัญลักษณ์ชมรมคนรักในหลวงให้แก่สมาชิกชมรมคนรักในหลวงสาขาบึงสามพันจำนวนกว่า262คนเพื่อส่งเสริมให้สมาชิกชมรมและประชาชนทั่วไปมีความมั่นคงในชีวิตทรัพย์สินโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและเป็นการเทิดทูนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อรักษาไว้ให้ดำรงอยู่คู่ประเทศไทยด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงให้หลักคิดหนึ่งเพื่อนำทางประชาราษฎร์ของพระองค์หลุดพ้นจากความยากจนอย่างยั่งยืนนั่นคือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถมองได้หลายมิติอาทิด้านเศรษฐกิจส่งเสริมให้มีการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ใช้ชีวิตอย่างพอควรใคร่ครวญอย่างรอบคอบมีเกราะคุ้มกันและช่วยสร้างสรรค์ทางเลือกด้านจิตใจสร้างจิตใจที่เข้มแข็งไม่ย่อท้อบักบั่นขยันอดทนพึ่งพาตนเองเป็นหลักมีจิตสำนึกที่ดีเอื้ออาทรประนีประนอมและนึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักด้านสังคมมีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันรู้จักความรักความสามัคคีสร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัวและชุมชนด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าให้เกิดประโยชน์สูงสุดและยั่งยืนด้านเทคโนโลยีใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นพื้นฐานกับสภาพแวดล้อมและทรัพยากรที่มีอยู่โดยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหนึ่งในอีกหลายพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่ต้องการให้อาณาประชาราษฎร์ของพระองค์ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและยั่งยืนทางนี้นางอรบัญญาหุ่นทองประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหนึ่งใน3สถาบันหลักของไทยอันได้แก่สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดเป็นที่เคารพเทิดทูนสักการะยึดเหนี่ยวและศูนย์รวมใจของประชาชนตั้งแต่ระดับรากหญ้าจนถึงชั้นปกครองนับตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานีจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ชาติไทยเจริญรุ่งเรืองเป็นปึกแผ่นดำรงเอกราชเจริญก้าวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้เพราะพระปรีชาสามารถของบุรพมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวอยู่ในเขตท้องที่อำเภอหล่มเก่า อำเภอหล่มสัก และอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ รวมถึงอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ถือเป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยที่สุดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นแนวเขตกั้นระหว่างภาคอีสานกับภาคเหนือ สภาพพื้นที่ทั่วไปเป็นเทือกเขาสูง มีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์ เป็นต้นน้ำลำธาร มีทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามหลายแห่ง โดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมของทุกปี จะสามารถเยี่ยมชมความมหัศจรรย์ป่าเปลี่ยนสีเป็นสีแดง สลับเขียวที่สวยงาม ป่าเปลี่ยนสีตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 63 ถึง 70 ของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 สายหล่มสักชุมแพ บริเวณผืนป่าแห่งนี้เป็นป่าผสมผลัดใบ ซึ่งในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมของทุกปี ต้นไม้บริเวณนี้ก่อนที่พันไม้จะผลัดใบ จะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติของป่าเปลี่ยนสีที่สวยงามน่าชมยิ่ง โดยเฉพาะที่ภูหลังกงเกวียน จุดที่มองเห็นภูหลังกงเกวียนได้ชัดเจนที่สุดคือบริเวณกิโลเมตรที่ 61 บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ซึ่งในช่วงนี้ต้นไม้ต่างพร้อมใจกันที่จะเปลี่ยนสีใบ จากสีเขียวเป็นสีเหลืองแดง ก่อนที่จะปิดใบร่วงหล่นในเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อลดการสูญเสียน้ำเป็นการปรับตัวรับความแห้งแล้งที่กำลังมาถึง ซึ่งนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชม นอกจากจะได้สัมผัสกับความสวยงาม บรรยากาศที่คล้ายคลึงกับต่างประเทศแล้ว ยังได้มีโอกาสสัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์ และแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ ภายในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว มาพักแรมกางเต็นท์สัมผัสบรรยากาศที่หนาวเย็นกลางขุนเขา โดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคม ซึ่งในบางปีอุณหภูมิจะลดต่ำถึง 0 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว นายวรพจน์แววสิงห์งามรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาวิเชียรบุรี โดยมีคุณวิภาดาดวงรัตน์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ จากนั้นคุณวิภาดาดวงรัตน์ได้กล่าวถึงรายละเอียดและวัตถุประสงค์ในการเปิดห้างบิ๊กซีแก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ต่อมารองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานในพิธีกล่าวเปิดงานพร้อมตัดริบบิ้น คณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ของบิ๊กซีได้เชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าเยี่ยมชมร้านค้าภายในห้างบิ๊กซีจากนั้นร่วมพิธีเปิดโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์และถ่ายรูปเป็นที่ระลึกทั้งนี้ตลอด 24 ปีที่ผ่านมาบิ๊กซีมุ่งมั่นมอบความคุ้มค่าและความพึงพอใจสูงสุดแก่ผู้บริโภคด้วยการให้บริการด้วยใจคัดสรรสินค้าคุณภาพมาให้บริการแก่ผู้บริโภคสำหรับบิ๊กซีสาขาวิเชียรบุรีเป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตสาขาที่ 140 มีพื้นที่รวม 5,880 ตารางเมตรโดยจัดสรรเป็นพื้นที่ขายจำนวน 2,655 ตารางเมตรเพื่อรองรับสินค้า 17,000 รายการที่มีคุณภาพและทุกการจับจ่ายของลูกค้าที่บิ๊กซีจะมีการคืนผลตอบแทนกลับสู่ชุมชนในรูปแบบภาษีท้องถิ่นอีกทั้งบิ๊กซีสาขาวิเชียรบุรียังได้มีการสร้างงานให้เกิดขึ้นในท้องถิ่นโดยการจ้างพนักงานประจำทั้งสิ้น 86 คน
ดับเบิลโชค คิวบิกส์ ชิคเวอร์ ซื้อยามาฮ่าคิวบิกส์รับทันทีของแถมมูลค่ารวม 1,000 บาททุกคัน ลุ้นเที่ยวญี่ปุ่นในทริป คิวบิกส์ Chic in Japan กับพรีเซนเตอร์คิวบิกส์วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
ให้เยอะให้มากจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบรัตนเภสัชยานยนต์มอบโปรโมชั่นพิเศษสุดออกรถวันนี้ถึง 30 ธันวาคม 2560 ไม่ว่าจะเป็น M Slash หรือ R15 รับของแถมมูลค่า 4,000 บาททันที หรือออกคิวบิกและ Aerox รับของแถมมูลค่าเพิ่มขึ้นถึง 3,000 บาท พบกันวันนี้ที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคมนี้เท่านั้น
แท็กซี่เพชรบูรณ์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับรถแท็กซี่เหรอครับ ครับผมให้รับที่บขส.หล่มสักอะ
ขอเบอร์โทรติดต่อกลับด้วยค่ะลูกค้า ค่ะ 097 ค่ะ 904 ค่ะ 2077 นะคะ ค่ะ รอแท็กซี่ติดต่อกลับสักครู่นะคะ
หล่มสักคิว1ค่ะ
04 คิว 1ครับ
04 พร้อมรับไหมคะ พร้อมนะคะ 097 904 2077 097 904 2077 ค่ะ
ไปไหนครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับไปไหนครับ
ไปบ้านโคกครับ
บ้านโคกนะ
สะดวกทุกพื้นที่สบายใจทุกการเดินทางแท็กซี่เพชรบูรณ์โดยบริษัท Kingdom Tour บริการรับส่งผู้โดยสารทุกพื้นที่ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวหน่วยงานราชการชุมชนต่างๆโดยพนักงานขับรถที่ชำนาญงานและบริการด้วยความสุภาพให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงโทรเรียกใช้บริการที่ 056-912-222 แท็กซี่เพชรบูรณ์ Kingdom Tour บริการด้วยความใส่ใจปลอดภัยทุกการเดินทาง องค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งน้ำเต้า ขอเชิญร่วมพิธีอัญเชิญองค์พระแก้วมรกต3ฤดู ขึ้นประดิษฐานณสถานที่สำคัญ3แห่งณตำบลบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์พระแก้วมรกตเครื่องทรงฤดูร้อนประดิษฐานณศาลหลักเมืองนครบาลเพชรบูรณ์พระแก้วมรกตเครื่องทรงฤดูฝนประดิษฐานณอุทยานแห่งชาติเขาค้อน้ำตกทานทิพย์พระแก้วมรกตเครื่องทรงฤดูหนาวประดิษฐานณถ้ำฤาษีสมบัติบ้านถ้ำสมบัติกำหนดการวันที่ 31 ธันวาคม 2560 เวลา 18 นาฬิการ่วมเจริญพระพุทธมนต์เย็น เวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี และวันที่ 1 มกราคม 2561 เวลา 9 นาฬิกาพิธีบวงสรวงเทพเทวา เวลา 9 นาฬิกา 39 นาทีพิธีพุทธาภิเษกองค์พระแก้วมรกต3ฤดู และอัญเชิญองค์พระขึ้นประดิษฐานตามลำดับพิธีทั้ง3แห่งเพื่อความเป็นสิริมงคลรับเทศกาลปีใหม่เชิญร่วมพิธีอัญเชิญองค์พระแก้วมรกต3ฤดูขึ้นประดิษฐานณสถานที่สำคัญทั้ง3แห่งโดยพร้อมกัน ที่บริเวณสนามกีฬาโรงเรียนกุลดิษฐ์วิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์คณะผู้บริหารโรงเรียนครูเจ้าหน้าที่แขกผู้มีเกียรติตลอดจนผู้ปกครองนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 พร้อมใจกันแต่งกายสไตล์คาวบอยสวมใส่เสื้อลายหลากหลายสีสันกางเกงยีนขายาวสวมหมวกหนังรองเท้าหนังเข้าร่วมงานราตรีศรีชัยพฤกษ์ซึ่งนับเป็นกิจกรรมประเพณีที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีและปีนี้นับเป็นปีที่ 10 มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสและมีเวทีแสดงออกถึงความสามารถของแต่ละบุคคลสนองนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เพื่อให้ครูผู้ปกครองนักเรียนและชุมชนได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์สร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันและเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในการครบรอบ 10 ปี ของโรงเรียนกรดิตวิทยานุสรณ์โดยมีดร.บัณฑิตครุฑทางคระผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนกรดิตวิทยานุสรณ์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์แก่นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานในพิธีโดยทำพิธีมอบกิตติบัตรแก่ผู้มีอุปการะคุณต่อทางโรงเรียนและกล่าวเปิดงานราตรีศรีชัยพฤกษ์ครั้งที่ 10 อย่างยิ่งใหญ่พร้อมทั้งรับมอบของที่ระลึกและถ่ายภาพหมู่ร่วมกันบนเวทีจากนั้นดร.บัณฑิตครุฑทางคระผู้รับอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนกรดิตวิทยานุสรณ์และมิสวันวิมลครุฑทางคระผู้อำนวยการโรงเรียนได้ร่วมนำนายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติตลอดจนผู้ปกครองนักเรียนรับชมการแสดงของบุตรหลานทั้งระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยแบ่งการแสดงออกเป็นทั้งหมด 8 ช่วงอาทิช่วงแรกการแสดงเต้นประกอบเพลงนิ่งของพันพรุแตกเต้นประกอบเพลง How Do You Do จินตลีลาชุดอุทยานดอกไม้เต้นประกอบเพลงผู้สาวขาเลาะช่วงที่ 2 กล่าวต้อนรับภาคภาษาไทยภาคภาษาอังกฤษและภาคภาษาจีนชมวิดิทัศน์โรงเรียนผลงานในรอบปีช่วงที่ 3 จินตลีลาชุดสมเด็จพระนเรศวรจอมนรินทร์ปิ่นนเรศเต้นประกอบเพลงเมืองไทยอะไรก็ได้เต้นประกอบเพลง Jingle Bell Rock ช่วงที่ 4 การแสดงชุด วีวิวกระทบไม้เต้นประกอบเพลงฮักสาวขอนแก่นเต้นประกอบเพลงพระราชนิพนธ์พรปีใหม่ช่วงที่ 5 เต้นประกอบเพลงวาบูแลเต้นประกอบเพลงสาวกันตรึมเต้นประกอบเพลงปงปงชึ่งเต้นประกอบเพลงผู้ใหญ่ลีช่วงที่ 6 เต้นประกอบเพลงเกาซังซิน line dance ชุด Happy Thailand เต้นประกอบเพลงกินข้าวหรือยังช่วงที่ 7 การแสดงประกอบเพลงคนบ้านเดียวกันการแสดงชุดฟ้อนไทยพวนการแสดง line dance ชุด Blue Mountain Boy และช่วงสุดท้ายช่วงที่ 8 การแสดงจินตลีลาชุดอารีดังแสดงชุดบอกรักเพชรบูรณ์เต้นประกอบเพลงกำมันทองหล่อก่อนปิดท้ายด้วยการจับรางวัลมอบของที่ระลึกเป็นตู้เย็นแทนคำขอบคุณให้แก่ผู้ปกครองที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ที่ศาลาวัดอรุณรัศมีหมู่ที่ 13 ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสหชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอวังโป่ง เป็นประธานในการเปิดค่ายฝึกอบรมจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ประจำปีงบประมาณ 2561 รุ่นที่ 1/2560 ของอำเภอวังโป่ง โดยมีนายณัฐพัฒน์ ภัทรพิสิทธิ์ ปลัดอาวุโสกล่าวรายงาน ซึ่งการฝึกอบรมในครั้งนี้มีราษฎรอาสาสมัครจาก 5 ตำบล ตำบลละ 2 หมู่บ้าน หมู่บ้านละ 10 คน รวมทั้งสิ้น 100 คน แยกออกเป็นผู้ชาย 60 คน ผู้หญิง 40 คน โดยมีพันตำรวจเอกเดชาโชติ เฉลิมกุลเดชา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังโป่ง พันตำรวจโทกฤษณพงษ์แพทย์สิทธิ์ รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังโป่ง ครูฝึกสถานีตำรวจภูธรวังโป่ง ร่วมเป็นวิทยากรควบคุมการฝึกอบรมในครั้งนี้ ซึ่งบรรยากาศการฝึกอบรมพบว่าราษฎรอาสาสมัครทั้ง 100 คนต่างตั้งอกตั้งใจ มีระเบียบวินัยในการฝึกตลอดเวลา 3 วัน 2 คืนอย่างเข้มแข็ง โดยเฉพาะในฐานฝึกยิงปืนทุกคนมุ่งมั่นเป็นอย่างมาก ตั้งใจเรียนรู้ รับการฝึกอบรมวิธีใช้ปืนอย่างมีสมาธิ กระทั่งถึงฐานปฏิบัติจริง ทุกคนต้องทำการแต่งกายและพรางหน้าตามยุทธวิธีการฝึก ซึ่งสีสันบนใบหน้ากลับเรียกเสียงหัวเราะจากคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี ก่อนเสียงหัวเราะจะหายไป เมื่อถึงเวลาฝึกยิงปืนให้เข้าเป้าที่เตรียมไว้ โดยบางคนถึงกับออกอาการประหม่ากลัวปืนมือสั่น จนยิงปืนไม่เข้าเป้า ซึ่งวิทยากรควบคุมการฝึกต้องคอยให้กำลังใจและให้จังหวะการยิง จนทุกคนสามารถผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้เนื่องด้วยกระทรวงมหาดไทยมีภารกิจเกี่ยวกับการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในประเทศ การเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน และการสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการสร้างจิตสำนึกด้านความมั่นคง มีการรวมกลุ่มจัดตั้งองค์กรภาคประชาชนในพื้นที่บนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของคนและชุมชน ให้ตำบลและหมู่บ้านมีระบบป้องกันที่ดี และจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กำหนดเป้าหมายให้อำเภอทุกแห่งจัดทำโครงการฝึกอบรมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรป.ประจำปีงบประมาณ 2561 เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ บทบาทหน้าที่ของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ในการช่วยเหลือกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เพื่อจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ให้มีส่วนร่วมในการป้องกันคุ้มครองชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน การป้องกันการก่อความไม่สงบ และการรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้านและชุมชน เพื่อให้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เป็นแหล่งข่าวในพื้นที่ให้กับทางราชการอีกด้วย